สวัสดี ฉันมีชื่อว่าแบม เพื่อนๆชอบว่าฉันไม่สวย ไม่จริงหรอกนะ แต่เดี๋ยวก่อน ฉันมาโรงเรียนแต่เช้านะ แต่ก็ไม่ได้ทำเขตช่วยเพื่อนหรอก ทำไปทำไมล่ะ
มินตาและเฟสมาโรงเรียนแต่เช้าเป็นประจำในทุกๆวันเพื่อดูแลความสะอาดเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ และดูแลเวรประจำวัน
วันนี้ฉันจะมารายงานความสะอาดของห้องเรียนค่ะป สี่ ป ห้าเรียบร้อยดีค่ะป หกเรียบร้อย สวัสดีค่ะวันนี้ฉันจะมารายงานเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบป สี่เรียบร้อยดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู แบมแกล้งล็อกห้องน้ำเพียว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฟสมาช่วยเพียวออกจากห้องน้ำ
ไผล็อกข่อยน้อ
ผู้มองเห็นทุกการกระทำของแบม
หันผู้ใดล็อกห้องน้ำ
แบมซ่อนของเล่นเพียวในช่วงพักกลางวัน มินตาเห็นแบมเดินออกมาจากห้องคนเดียว ทำตัวลับๆล่อๆ เลยเห็นว่านำของเล่นเพียวไปซ่อน จึงนำออกมาคืนไว้ที่โต๊ะเหมือนเดิม ผู้มองเห็นทุกการกระทำของมินตา
แบม เราเห็นโตล็อกห้องน้ำเพียว เห็นสิเฮ็ดจั่งใด หน้าเฮ็ดอีกเด้อ บ่ซั้นเราสิไปฟ้องครู
เฮ็ดยังมากลางหอมาทีล่ะ โอ้เมื่อวานนี่มีไผแกล้งเราของนางก็บ่รู้
ง่าย
เฝ้าเดี๋ยวไปของเล่นก่อน
เจ้าเขามีเรื่องจะบอก มีเวลาบอกกับเธอเลยคนที่ล็อกของงานของเธอ และคนที่เสียงของเหลนเธอ เดี๋ยวเฮาเห็นเหตุการณ์ทางเบิร์ดเด้ กับแบมฮันเด้
ไปหมู่บ้านซอยเฮาติ
แมน
ป้าไปหาแบม
ปะ
ว่าเป็นหยังดอกเฮาเป็นหมู่กันเฮาให้อภัยเธอ พี่ตาเฮาขอบใจเธอหลายๆเด้อ ที่ซอยเฮาหลายๆเรื่อง แม่นเฮาขอบใจเธอหลายเด้อ ที่ซอยเฮาออกจากห้องน้ำ
สิ่งที่เราทำอาจจะไม่มีใครเห็น แต่ตัวเรานั่นแหละที่รู้ว่าเราทำอะไรลงไป ทำไม่ดี สักวันก็จะมีคนรู้ ทำดีก็เช่นกัน ไม่นานก็ต้องมีคนเห็น เหมือนกับพระบรมราโชวาทในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ตรัสไว้ว่า การทำความดีนั้นแม้จะไม่มีใครรู้เห็น แต่ก็จำเป็นที่จะต้องทำเพื่อให้ผลดีเกิดขึ้น แผ่ขยายออกไปเป็นประโยชน์ที่แท้แก่ตนเอง แก่ส่วนรวม ตลอดถึงชาติบ้านเมือง การทำความดีทำได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้ใครเห็น แต่การทำความดีควรทำอย่างถูกวิธีและผ่านการไตร่ตรองอย่างรอบคอบ